ช่วงธรรมนูญชีวิต สนับสนุนโดย น้ำพริกอริยา สถาบันการแพทย์วิถีอิสลาม
อาเครซามาน พระผู้อภิบาลผู้ทรงเกรียงไกรได้ทรงสร้างโลกและจักรวาลขึ้นมาด้วยอำนาจอันยิ่งใหญ่ ปราศจากอำนาจการช่วยเหลือใดๆ พระองค์ได้ทรงบันดาลให้เกิดสรรพสิ่งทั้งหลายมากมาย และรวมไปถึงปัจจัยยังชีพที่มิอาจคำนวณนับได้ มนุษย์และสิ่งมีชีวิตอื่นที่ได้ถูกสร้างขึ้นมานับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายแห่งการมีชีวิต ล้วนแต่ได้รับการดูแลจากพระองค์ทั้งสิ้น ทุกสิ่งถูกควบคุมด้วยระบบระเบียบที่เฉพาะเจาะจงไปยังจุดหมายที่ถูกกำหนดไว้อย่างชัดเจน และทุกเสี้ยววินาทีที่สิ่งเหล่านี้ก้าวเดินไปข้างหน้า ล้วนอยู่ภายใต้ความเมตตาของพระองค์ทั้งสิ้น ถ้าเราทบทวนถึงช่วงแห่งการดำรงชีวิตของเรา นับตั้งแต่วัยทารกที่ดื่มนมมารดา วัยเด็ก วัยหนุ่มจนถึงวัยชรา สติปัญญาอาจบอกเราทันทีว่า นั่นเป็นความเมตตาที่สมบูรณ์ที่พระองค์ได้มอบให้กับเรา ซึ่งมันเป็นสักขีพยานที่ดีที่สุด หากเรื่องเหล่านี้เป็นที่ชัดเจนสำหรับเราแล้ว เราจะตัดสินใจอย่างไม่ลังเลว่า พระองค์เป็นผู้เมตตาที่สุด และด้วยกับความเมตตาของพระองค์ พระองค์ได้ทรงรักษาสภาพที่ดีที่สุดของพวกเราเอาไว้ ดังดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่า พระองค์เป็นผู้สร้างชั้นฟ้าทั้งเจ็ดและสร้างแผ่นดิน พระบัญชาของพระองค์จะลงมาท่ามกลางมันทั้งหลาย เพื่อพวกเจ้าจะได้รู้ว่าแท้จริง อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอานุภาพเหนือทุกสิ่งทุกอย่างและแท้จริง อัลลอฮ์นั้นห้อมล้อมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ด้วยความรู้ของพระองค์ อิสลามเป็นศาสนาที่ถูกกำหนดมาจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกซึ่งมีนามว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้น อิสลามจึงเริ่มต้นตั้งแต่มีมนุษย์คนแรกในโลกนี้คืออาดัม ซึ่งพระองค์ทรงสร้างขึ้นมาจากดิน และสร้างคู่ครองของเขาคือฮาวา จากกระดูกซี่โครงด้านซ้ายของเขา และทั้งสองได้ก่อให้เกิดเผ่าพันธุ์มนุษย์ เป็นก๊กเป็นเหล่าจวบจนโลกพบกับจุดจบ พระเจ้าสรรสร้างทุกสรรพสิ่งแห่งสากลจักรวาล ให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งของอนูเล็กๆ บนโลกใบนี้เพื่ออะไร ทำไมเราถึงไม่หวนคิดถึงและตอบแทนน้ำพระทัยของพระองค์ การเชื่อมโยงการอยู่ร่วมกันกับเพื่อนมนุษย์กับธรรมชาติคือ ปราชญ์ทางพลังปัญญาที่กาลเวลาได้พรากไปจากเราในสังคมปัจจุบัน หยุดคิดถึงคำสอนทางศาสนา ทบทวนห้วงเวลาในอดีตที่ผ่านมา ค้นหาปัจจุบันในสัจธรรม เพื่อนำทางเราทุกคนสู่การใช้ชีวิตในโลกหน้าอันสถาพรอย่างสงบสุข ในทุกยุคทุกสมัย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แต่งตั้งศาสนทูตของพระองค์เพื่อทำหน้าที่สั่งสอนผู้คนให้รู้จักพระเจ้าที่แท้จริง และปฏิบัติตามข้อบัญญัติของพระองค์ ตามที่ปรากฏในคัมภีร์อัล quran จนกระทั่งถึงยุคของศาสนทูตมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้เผยแพร่ข้อบัญญัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยใช้ชื่อว่าอิสลามหรือศาสนาอิสลาม ดังนั้นผู้คนทั้งหลายจึงมักเข้าใจว่าศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่เกิดขึ้นใหม่เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีที่ผ่านมา อิสลามเป็นคำสอนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดให้แก่มวลมนุษยชาติในโลกนี้ ไม่ใช่คำสอนที่ถูกกำหนดมาเพื่อเฉพาะกลุ่มชนชาวอาหรับเท่านั้น เพียงแต่ว่าศาสนทูตมุฮัมมัดเป็นชาวอาหรับจึงเริ่มเผยแพร่จากถิ่นที่อยู่ของท่าน และได้ขยายออกสู่ดินแดนต่างๆของโลก ในทัศนะของอิสลามมนุษย์เกิดมามีหน้าที่ในการบริหารจัดการโลกใบนี้ให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้า มนุษย์เป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายให้จรรโลงสังคม สู่การพัฒนาและความเจริญงอกงามของความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง ถึงแม้มนุษย์จะมีสติปัญญาและมีสามัญสำนึกในการทำความดีแต่บางครั้งมนุษย์ก็ถูกชักจูงด้วยอารมณ์ใฝ่ต่ำ ครอบงำด้วยชัยฏอนมารร้าย ที่ชักนำให้ต้องดิ้นรนสนองความต้องการที่ไม่มีวันสิ้นสุด เป็นเหตุให้มนุษย์ทำลายสังคมและสิ่งแวดล้อมรอบข้าง หรือแม้กระทั่งทำลายตนเองโดยคิดไปเองว่าสิ่งที่ตนกำลังทำอยู่เป็นการพัฒนาหรือการปฏิรูป ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่า และเมื่อมีผู้กล่าวตักเตือนพวกเขาว่า อย่าได้บ่อนทำลายบนผืนแผ่นดินเลย พวกเขาก็กล่าวตอบว่า อันที่จริงพวกเราเป็นผู้พัฒนาให้ดีขึ้นต่างหาก จงรู้ไว้เถิด แท้จริงแล้ว พวกเขาคือผู้บ่อนทำลาย ทว่าพวกเขาหาได้รู้สึกตัวไม่ จากฮุไซฟะห์บินอาชีดอันคิฟารีรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า ท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เข้ามายังพวกเราในขณะที่พวกเรากำลังคุยกันอยู่ ท่านถามว่าพวกท่านกำลังพูดคุยเรื่องอะไรอยู่ พวกเราตอบว่ากำลังพูดถึงเรื่องวันกิยามะห์ ท่านศาสนทูตกล่าวว่าวันกิยามะห์จะยังไม่อุบัติขึ้นจนกว่าพวกท่านจะได้เห็นสัญญาณก่อนหน้านั้นสิบประการ โดยท่านกล่าวถึงควันออกจากพื้นดิน การปรากฏตัวของดัจญาล จะมีสัตว์พูดกับมนุษย์ ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตก นบีอีสาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะลงมายังฟ้า ยะยุดและมะยุดจะออกมา จะมีเหตุการณ์ธรณีสูบสามแห่ง เกิดทางทิศตะวันออก ทิศตะวันตก และเกิดบริเวณคาบสมุทรอาหรับ และข้อสุดท้ายจะมีไฟพุ่งออกมาจากประเทศเยเมน ไล่ต้อนมวลมนุษย์ให้ไปที่แหล่งรวมของพวกเขา วันนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าสัญญาณเล็กได้เกิดขึ้นแล้ว เหลือแต่ก็เพียงรอให้สัญญาณใหญ่เกิดขึ้นเท่านั้น ดังนั้นวันนี้ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่ปวงบ่าวผู้อ่อนแออย่างพวกเราจะหวนมารำลึกใคร่ครวญที่จะตื่นขึ้นจากความหลงลืมการละหมาด ด้วยหัวใจที่นอบน้อมต่อพระผู้อภิบาลของเราอย่างแท้จริง เราจะใช้เวลาว่างเพื่ออ่านอัล quran บริจาคทาน ทำความดีต่อบิดามารดา และเชื่อมสัมพันธ์ต่อเครือญาติ เราได้เตรียมตัวเองเกี่ยวกับคุณงามความดีและเสบียงที่จะนำติดตัวไปสู่โลกหน้าอันนิรันดร์กันหรือยัง พี่น้อง muslim ทั้งหลาย จงอย่าทำให้สัญญาณเตือนจากพระผู้เป็นเจ้าเป็นเพียงสิ่งไร้ค่า เพราะสุดท้ายผลลัพธ์ที่ได้รับก็ย่อมเป็นไปตามการกระทำของเรานั่นเอง
سبحانك.